นี่ก็ อยู่ที่มอแล้วนะฮะ อยู่ที่จุฬาละเอ่อนี่สี่จะสี่โมงเย็นละนี่เพื่อนน่าจะรับปริญญาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเออรอรอเดินมาก่อนว่าว่าว่ามันจะมาจากทางไหนจริงกูก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าเขารับกันตรงไหนนะฮะใช่ตรงที่กูเดินผ่านเมื่อวานเมื่อวานซืนหรือเปล่าแต่เอาเหอะ <laughs> น่าจะเสร็จแล้วละป่านเนี้ย นี่ก็เจอเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนี่ดูเหมือนว่าจะไปถ่ายรูปรวมคณะกันตรงนู้นมันก็ เดี๋ยวเอาของให้อยู่ <laughs> นั่งรออยู่นี่แหละนะฮะก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวค่อยกลับไอ้เหี้ยมันรถไม่มียันสองทุ่มไม่ต้องรีบมากนี่ก็จริงๆก็จะหกโมงแล้วนะ เดี๋ยวมันมีเวลาแล้วนะ <laughs> สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่สี่ตุลาคมนะฮะก็นี่กลับมาที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะฮะกูบอกว่าจะพยายามถ่ายเยอะกว่าเดิมแต่ไม่ได้ถ่ายเยอะอะไรนะฮะคือเวลาอยู่อยู่กับเพื่อนอะไรอยู่พอพอเจออะไรแบบนี้มันจะคุยกันเพลินไงแล้วก็ ลืมถ่ายนะฮะไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไรแต่ ก็ก็ได้ถ่ายรูปแล้วนะฮะแต่นั่นแหละฮะวันนี้เพื่อนที่ผมไปหานี่เป็นเพื่อนคณะรัฐศาสตร์เนาะคือสมเอ่อ คือสสมัยก่อนอะตอนตอนตอนก่อนที่เขาจะมาเรียนที่จุฬารัฐศาสตร์เนี่ยเขาเคยเรียนอยู่ที่ศิลปากรนะฮะอยู่เอกอังกฤษอยู่เอ่อ เรียกอะไรนะอยู่คณะคณะอักษรศาสตร์เอกอังกฤษเลยนะฮะก็อยู่เอกเดียวกันกับผมคณะเดียวกันกับผมนะฮะมันมันจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักอะไรกันหรอกแต่เพราะว่าคนนั้นเขามาจากใต้นะแต่เอ่อมันมีวันไหนวันหนึ่งผมอ่ามันนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ตรงข้ามมอตอนนี้มันไม่อยู่แล้วตอนตอนนี้ร้านปิดแล้วนะแต่นั่นแหละไอ้ คนเนี้ยมันมันนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งพอดีไงแล้วแล้วแล้วจู่ๆก็ทักทักคุยด้วยคุยด้วยเฉยเลยก็เลย คุยคุยอะไรอะไรกันไปนะฮะแล้วแบบคุยไปคุยมาพอข้าวมาข้าวข้าวมาส่งแล้วแบบพอพอจะคุยกันต่อนี่คือแบบต้องหันไปหันมาหันมากินข้าวแล้วหันกลับไปคุยอีกโต๊ะหนึ่งก็เลยยกข้าวไปกินนั่งนั่งโต๊ะเขาเลยแล้วได้ได้กินข้าวไปคุยไปกันด้วยมันก็เลยคุยคุยกันไปแล้วก็เออ เป็นเพื่อนกันไปเลยนะฮะแล้วก็แล้วก็ นั่นแหละก็ คือคนนี้เขาพอหลังจากปีหนึ่งอ่ะเขาเขาซิ่วไปแล้วก็มาต่อที่จุฬาแหละแต่นั่นแหละฮะก็ ไอ้คนไอ้เมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนผมเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าว่าผมเคยมาจุจุฬากับเพื่อนครั้งหนึ่งแล้วที่แบบเคยมาติดฝนอะไรแบบนี้คนนี้แหละมาคนนี้แหละเออแต่นั่นแหละฮะก็เออ ออะไรวะ ก็อะไรก็ เจอกันเรียบร้อยนะแล้วก็ ถ่ายรูปอะไรกันเรียบร้อยอะไรแหละแล้วก็แล้วก็กูก็อยู่อยู่อยู่คุยได้อยู่คุยได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะกลับมามามา กูออกกูกลับกูไปขึ้นรถไฟประมาณหกโมงครึ่งอะเออแล้วก็ แล้วก็นั่งกลับมานะฮะแล้วก็ไปที่สายใต้ใหม่แล้วก็นั่งรถบัสรถเอ่อรถบัสลาดลีกลับมาลงหน้าโลตัสแล้วก็เดินจากโลตัสมามาหน้ามอนะฮะเหมือนเดิมนะถ้าเกิดไปที่สายใต้ใหม่นะเพราะกูไม่รู้ว่าถ้าเอาจริงสายใต้ใหม่มันผมผมจำได้ว่ามันเคยมีรถตู้ที่จะพาจากเอ่อ ที่นั่นน่ะมาที่หน้ามอแต่มันมันไม่มีแล้วหรอวะสมัยนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคือคือกูต้องนั่งรถไปลาดลีอ่ะแต่แต่แบบกูต้องลงกลางทางนะฮะต้องลงหน้าโลตัสนะฮะมันถึงจะมันถึงจะได้ไม่งั้นกูกลับไม่ได้นะฮะไม่งั้นกูต้องหาทางหนทางอื่นซึ่งกูไม่รู้ว่าหนทางนั้นอยู่ที่ไหนนะฮะนั่นแหละเออก็ ก็นั่นก็อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เดี๋ยว ก็พรุ่งนี้ก็ ไอ้เฮียก็ยังไม่หายไอสักทีคือตอนตอนตอนไปเนี่ยมันไม่ได้ไออะไรเลยนะแต่แต่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไอตอนคืนนะฮะอากาศก็ไม่ได้หนาวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงไปทำงานนะฮะไอ้นี่เดี๋ยวกูจะไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะกูง่วงนะเมื่อเช้าก็ตื่นมาแต่เช้าอะไรเงี้ย เออนั่นแหละมาละก็แค่นี้กันถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ